กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้องกราบสบายดี เอฟ ซี เบิร์ทุกท่านเด้อ พบพ่อกับซ่องแม่น้องแก้มบุ๋มพี่น้องบรรยากาศยามสวยๆเนาะ เมื่อนี่แดดแต่เช้าเลยพี่น้องเลย แดดแดด แดดจนสิเมินหูเมินตาบอกเห็นเนาะโคตรโพ แดดแห้ง
สบายดีพี่น้อง โลกาสามคนเนาะมันนี่พี่น้องเอ้ย ว่าโลกาประทันดำ
สบายดีพี่น้องสบายดีเด้อมารับกาศกันเด้อ
โลกาประทันดำพี่น้องกล้าหยาลาย
สามคนพี่น้องเลยพอเมื่อนี่มันหยาหยาหลายหลายพี่น้อง
แม่
กล้าพญาจอย
ดำสี่ลกสามพี่น้อง
พญาจอยลืมใส่ปุ๋ย ให้ให้ใส่ก็ตั้งต่อใส่พี่น้องเลยให้เดียวนะสามเถื่อไปใส่จนมันบังซองขอมือ พญาจอยก็โอ้ย
เจ้าหัวเนาะ
ให้ใส่ก็ตั้งต่อใส่ให้บ่ใส่ก็บ่ใส่อืมพญาจอยเห็ดเส้นแม่น้องอเนยเลยพี่น้องเลย สัมสิโลกยากพี่น้องแดดกระแดดปุ๊ ยากกะลายเนาะคนดำกะ เอื้อยสนีป่าน้องนาดน้องต้านแล้วก็พอน้องไอคิวแล้วก็น้องกิกกี้เนาะคนดำพอน้องอเนยเป็นคนไทยคนขาดจนสิบทันแหละพี่น้องเอ้ย คนหนังเศร้าเมื่อย คนดำน่ะสี่หาคนแล้ว
โอ้ยบ้าแต่แมงมุมอีกแล้วมือเบื้องนี่ นี่ไปเบิดเลย
อืม
แมงมุมหลายทำเลยได้โตพวกใหญ่โตพวกอ้วน
ว่าเนี่ยแมงมุมครบแม่น้องอเนยตัวบางใหญ่พี่น้องเลย บรรยากาศแดดแดดเด้อพี่น้องเด้อแดดอะไรลงโลกาคือเก่าคือเดิมเลยพี่น้องเอ้ย
เข้าเฮ้ย
แม่น
บ่ได้ไปขึ้นเลยเนาะ
ตอนนี้ก็ยังมุกกะบุกมุงพี่น้อง
มากะ พบพ่อกับอันซาหน่อยไหมลูกอ่อนสองคนพี่น้อง
สาวน้อยมีลูกอ่อนสิร้องเพลงหยังเนาะผาก
คิดหาเพลงก่อน ใจเย็นๆพี่น้องใจเย็นๆ
ร้องเพลงตัวใดก็บ่จบก่อนบ่เฮ้ยแบบบ่จือเนาะ
เพลงจะได้กับมาจบพี่น้องเลย
อืมแดดแท้แดดว่าเด้อพี่น้องเด้อ
หลายๆเพลงเอา
นี่แต่แม่ลูกอ่อนแล้วลงมาลกจักหน่อยก็แม่ลูกอ่อนขึ้นไปเบิดแล้วนี่หยิบลกลกพร้อมลูกซุมตอนนอนนี่เฮ้ย จักหน่อยก็เอกอากเอกอากแม่ยายจื้นก็เหี่ยวลงเตียง <laughs> ใครแต่ว่าน้องแก้มบุ๋มกล้วยซอยหั่นแหละ
เป็นเหี่ยว เป็นเหี่ยวลงเที่ยงสองคนหายเนาะตำรวจนั่นน่ะ
จักไผสิเอา
สิลงไปลงไปเหี่ยวตารางกับบ่ได้บาดนี้ บ่าวคิ้วกับปีนจากอู เสื้อน้อยก็หายเมียพลาดลงเที่ยงเลย ตัวหัว ของน้ำส่วนตัวไปเลยพี่น้องเลย
กล้วยร้านเด้อเด้อยายจังหน่อยร้านตื่นนะกล้วยคนละคนโลดก็อีบุ๋มนั่น บุ๋มกับกล้วยซอยแม่ใหญ่
ลูกป่าบ่ท่านดำจ้ะพี่น้อง
แม่นเป็นจ่าโลกาเลยพระแต่มานี่ห่วย แต่ว่าทุกวันเลยนะ เนาะ ลกคู่มือเลย
เหาะพี่น้องเอ้ย น้องคำโลกาไว้พี่น้องเอ้ยผูก
เมื่อนี้รู้สึกว่าฮอดเป็นพิเศษพี่น้อง
อืม อ
น้องคำโลืกาไว้ไว้
ม
ขับต้มบรรยากาศอยู่ทุ่งนาจ้ะพี่น้อง
แม่น
บรรยากาศทุ่งไร่ทุ่งนา
ยังดำไห้ดำนายพอแล้ว
บรรยากาศดีๆพี่น้องเอ้ย
กิกกี้กับบุกเบิดมือเบิดเว้นเลยพี่น้องเอ้ย
พี่กี้ก็ใช้กุ๊กใส่หัวสิบ้า
พุ่น ใส่
น้องแดด
เออ คันผู้ใหญ่บ่ขึ้นก็บ่ขึ้นเด้อนางก็ได้ สู่ชีวิตขนาดเลยผู้ใหญ่จนยอมผู้ใหญ่จ้อยว่าฮู้
อืม
กูยอมแล้วล่ะว่ะ
บ่ยอมนะ
มันเก่งแล้วว่ะ
เด็กน้อยคือเก่งใช่ป่ะสัน
ให้ขึ้นก็บ่ขึ้นว่าซั่นแดดๆให้ไปเซาเมื่อยก็บ่เซา
เราเห็นลูกเขาแบบสำนองกิกกี้นี่บ่สู้แดด เมื่อละไป อันนี้ผู้ใหญ่บ่ขึ้นก็บ่ขึ้นนี่
อืม
ผู้ใหญ่ลงก็ลง เบิดมือเลยอดทนคักเลยอ่ะโอ้ย ผมเสือเป็นล้านแม่จื้อนเลยพี่น้องเอ้ย
ยำยำ อืม
ทนแดดทนร้อน ได้ยินเสียงตู้ดังอยู่
ว่า คิดว่านักร้องมาแต่
ที่บ้านน้องนา เสียงคืองัวสองลูกว่าพี่น้อง จักแม่นข้าวเฮ็ดอีหยังเสียงที่ดังขึ้นมาเวินเวิน มาเล่นเดือนก่อน เห็นน้องยัดหมอนสดชื่น ดีใจ ที่ได้ คน เพลงเนี้ย ลองตำหนาตำลังเลย
หยัดเพื่อสมมาแม่ เฮาติ
อย่าหาเรื่องไป เสียงนั้นอาจจงเข้าใจ เป็นไปบ่ได้ น้องเองสิเข้าพาควัน สองตำหนาตำลังพี่น้องเอ้ย คิดหาเพลงที่ร้องสิไปที่ร้องฟังมันม่วนบรรยากาศดีๆนี่ก็ ร้องบ่จบจักเพลง แต่มันบ่อยากจื้อ เดี๋ยวมันได้ขึ้นมาเอาก้าอีกเลย
อืมหันไว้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 เฮ้ย มัดเลยเฮ้ย มวนยัง
โอ้ย
มัดมัด
ตายเลย มาเอาก้าเลยพี่น้อง
น้องตึกเนี่ยผู้เที่ยวดูขนาดเลยน้องตึก
เดี๋ยวงานน้ำเติกบ่ติดเลยเด้อ
ผู้ลกมันลกบ่ทันเลยเนาะ
เที่ยวดูกันเนาะ
โอ้ย
อย่ามากล้าล่มมาแล้ว
มัดมัดมัด บ่ลกไปนำบ่มัดไปนำบ่ได้พี่น้องเอ้ยบรรยากาศกะแดดมื้อนี้เนาะบ่ได้ครึ้มบ่ได้คิมเลย
บรรยากาศบ่ขึ้นเลยมัน
แดดแจ้งแต่เช้าอลีโลพี่น้องเอ้ย
โอ้ระเดะพี่น้องเอ้ย แม่น้องแก้มบุ๋มให้ออกมาแต่เช้า เขามาแกะเอาสามรถเข็นแล้วสัน
ตามรถเข็นแล้ว รถเข็นละสามสิบปลายหมัดนะนี่ เป็นไฮที่หนึ่งที่สองที่สามที่สี่ตัวสีแล้วเนี่ยบที่หาตัวเข้าเจ้าสีลงนี่นะนี่
แม่นบ่
เขาก็บุกเป็นบุกพี่น้องเลย บุกเป็นบุกเลยจ้า โอ้น้องตาลกำลังขึ้นมา
ลงปานนักไห้บ่ใหญ่ไปได้ดอกบ่
กิกกี้ป่ะ มันเป็น
แต่บ่ใหญ่ให้ละสามสี่สิบกะพี่น้องเลย
แมน
คนสิลกไปสามสี่สิบกะตาเหลือก โอ้ยังวะ ลกกะแล้วมือละสามร้อยกะ ดำเบิดมือนะ
อืม
มือละสามร้อยสองร้อยลกกะ
ก็จะจะพาเบื่อพานายเศร้าไห้เศร้าหน้าเด้อพี่น้องเด้อ ยังบ่แล้วไห้แล้วหน้าก็ยังอยู่หลังสุภาหน้าสุดินแบบนี้แหละพี่น้องแต่ละมื้อเนาะ
อืม
เฮ็ดไปเรื่อยๆ
เฮ็ดจุดแล้วพี่น้องเลย สิเดะจากมือเนาะ
แม่น
ไปเที่ยวมาเอาดูทากานะบ่ โอ้ย ไอเล่นอีก
ให้เละ
ง่าย
เราจังให้นะเติก ค่ะเห็นบอกได้สี่หายที่หาตัวเขาสิลงนี้
ให้ให้ที่สี่สิแล้วนะ ให้อีกสี่ให้บ่ลงมาค่ะ
อืมเขาเสียมาแล้วเขาสิมาเอาตะกร้าน้ำจังหวะโลกให้มันเบิดตาตัวนี้ก็ได้ ดำเลย เฮ้ยนี่คือสิเบิดเดี๋ยวน้อยว่านเขาก็ยังมาหอดพี่เนาะ
อืมแม่น่ะมันนี่คือสิเบิดอยู่
เมื่อนี่สามคนพี่น้องเลยเก่งอยู่ดอกไหวอยู่ดอก
ทำลูกค้าไว้ๆพี่น้องเอ้ย
แม่น
เก็บแง่มาจากบริโลกลายมือ
<laughs> น้องต้านเนาะเพิ่นแงนมาจากบ่ได้ลงลายมือว่าซั่น
สบายพี่น้องเอ้ยลองมาจ่อยไปย่า
เอาไปแง่นะ
น้องไอคิวบ่สำบายไข้แล้วก็เจ็บท้องพี่น้องหากับไข้แน่
ลงไปหาเขาก็
แต่เด็กก็ยังเจ็บท้องอยู่นะนี่ก็ได้ เจ็บท้องปวดปอดอยู่จนหยอดคนอ้วนๆเนาะ
ท่านเด็กน้อยบ่สบายนะ ท่านเด็กน้อยบ่สบายลำบากพี่น้องเอ้ย
แม่น
หายบ่ได้อยู่บ่ได้เศร้า แต่คนเจ็บมองได้ก็บ่ฮู้ บ่ได้บอกบอกบ่ได้ สำนองอันเนยยังบอกว่า เจ็บท้องเวียนหัวหน่อยหนึ่งกินยาหรือได้ นั่นมันเพิ่นขายนะเพิ่นมากินยาถามหายาโลดแม่นแล้ว
อืม
เจ็บท้องก็แม่นถามหายาโลด ตามคิดเองอะไร จะไปได้บ่ให้หนึ่งตึกนี่นะก้านี่
อืมลกมันเพียงกันรถแดง ได้อีดอก
ฮะ
ได้เรียบร้อยขึ้นละหาย
เต็มรถเข็นน่ะให้หนึ่งให้หนึ่งน้องตึกว่ะ
อืม
ร้อยสามสิบ
โอ้
ให้ละสามสิบมัด
หายเลยและลอยหาย
โอ้ยตึกเอ้ยว่าหยังก็ได้ หน้ามันยืดเนาะ
ไม่เถื่อแล้วหายสองสามสิบ
แม่น สามสิบปลาย
โอ้ยให้ใหญ่หายสิ หายงูหายใหญ่
นั่นแล้วสิให้เพื่อจะกินข้าวเพลนะเบิ่งผักเลยเนาะ
<laughs>
เก่งอีหลีว่ะ
ตอนแรกเอาแถวตะกะบ่
เก่ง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  น้ำหน้าสู่ตายพี่น้องแต่ละมื้อมันไม่เมื่อย
เมื่อหนึ่งสิบไห้พี่น้องว่านนี่มันได้จังไห้วัน
มันไม่ได้เมื่อยนะ
เมื่อก่อนน่ะได้สิบเมื่อก่อนน่ะได้หก ได้เมื่อละหกเมื่อละเจ็ดเมื่อละแปดเมื่อละสิบ
ว่านะก็ให้ใหญ่ก็ยังได้หกได้เจ็ด
อืม
ให้ละแปดสิบเก้าก็มี
บุกเป็นบุกเลยพี่น้องเลย จนมาได้ผักผ่อนผักมากขึ้นมากินแต่เวลากินข้าวเท่านั้น สาวหายสาวนาพี่น้องสู่โซนคันบ่เห็ด
น้องเอ้ยมาดำหน้าซอยนี่เด้อ
ลูกแม่ยายจอยพญายจืดลายพี่น้องเอ้ย อันดำหน้ากับทำจ้างงบงบ
อืม
ลูกทนายลูกร้านทำลาย
ร้านก็เริ่มร้ายแล้วนี่
ทำลายจะคนเลย
จะได้ร้านใหญ่นี่ก็ร้านดำหน้าซอย
หาคนเลยเด้ร้านก็หาลูกก็หาเป็นซิปเลย
แม่น
ป้าโท สำบ้านหนึ่งเลยเด้อ
บ้านหนึ่ง
<laughs> จังหน่อยลูกร้านพวกนี้อีกนี่จังหน่อยก็ลงกรุงเทพก็เมียมันได้ลูกอีกเพราะแห้ง <laughs> เป็นหกเป็นเจ็ดเลย
ลงไปโลดตกลงไปโลด
เอาอีกเอาอีกก่อนเติกเอาอีกก่อน
ข้าวแล้วอะไรนะ ทำมาข้างกันตะการจักหมัดแหน่ไป
เอ้ยบ่ข้างก็ได้เลยยังบ่เต็มรถเข็น
มาข้างก็ไปข้างอยู่รถเข็นก็ยังใครเนาะ
<laughs> ถ้าเอาก่อน
ไก่ขามัน
อืมอืมอืม
อื
มาหนึ่งร้อยมาไกลบ่
ม บัตรหนึ่งได้ใกล้เติบบ่เติก
โอเคเป็นห้าคำ
เอ้ยใกล้ๆ <laughs> ปิ้
แต่นี่คือมาห้าก็เสื้อ
วใกล้ๆนี่ อะไรพี่น้องเอ้ยคลิปนี้ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้เด้อ
อนุกาแล้วเมแกมบุ๋ม
สบายดีพี่น้องสบายดีเด้อ
สิลกก้าได้บาทนี่แม่น้องอันเนยตาเหลือกมาเมาอยู่
แต่บ่ท่านเขาได้นี่มามา หาอีกวันหนึ่งก่อน
สบายดีเด้อพี่น้องเด้อฝากเบิ่งคลิปต่อไปนะพี่น้องเอ้ย
เอามาขึ้นเบิดอะไรเอ้ย
อืม
ลงคลิปบ่ทงบ่ทันก็ขอโทษขออภัยหลายๆ